ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงาน TruckExpert นะครับ วันนี้เราจะพามารีวิวรถ เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้า เป็นกระบะดัมเหล็กคอกเกษตรนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมรอบๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถ เอฟ ซี โฉมใหม่นะครับ New เอฟ ซี Dominator ห้าร้อย นะครับ ก็จะมีหลายส่วนที่จะพัฒนาปรับปรุงสวยงามขึ้นมานะครับ ส่วนหัวเก๋งเนี่ยที่เปลี่ยนเป็นโฉมใหม่ ก็หลายส่วนนะครับ ตัวกระจังหน้าไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างนะครับ ไฟ Daytime นะครับ แอล อี ดี ตัวนี้ก็เป็นโฉมใหม่ ตัว เอฟ ซี เก้า เจ สองร้อยสิบ แรงม้าตัวนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีนะครับ สามารถนำไปต่อเป็นกระบะดัมเป็นรถพ่วง ก็เป็นที่นิยมกันนะครับ มาดูด้านด้านข้างนะครับ ก็มาด้วยยางขนาด แปดสองห้า นะครับ ตัวนี้ ของบิสโตน ด้านข้างก็จะมีกล่องเก็บเครื่องมือ แล้วก็ถังน้ำมันขนาด สองร้อย ลิตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบะดัมเหล็กคอกเกษตร ติดตะแกรงโรงสีนะครับ ข้างก็จะมีบันไดทางขึ้น ขึ้นไปทำงานด้านบนนะครับ ตรวจเช็คภายในกระบะได้นะครับ ก็มีที่เก็บผ้าใบนะครับ ตัวนี้จะเป็น กระบะดัมเหล็ก คอกเกษตรเปิดด้านข้างได้นะครับแล้วก็ ทำมาห้าราวนะครับ ติดตะแกรงโรงสี จะเป็นของอู่เวียงชัยนะครับตัวนี้ ก็จะมีความสวยงาม ไม่แพ้อู่อื่นๆเหมือนกันนะครับ มีมาตรฐาน ด้านหลังก็ จะ มีไฟ เลี้ยวไฟส่องไฟเบรก ไฟถอยนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ที่เก็บยางอะไหล่ ด้านท้ายก็จะเป็น ฝาท้าย สูงนะครับตัวนี้ เสาก็จะสูงขึ้นมาด้วย สะดวกสำหรับการยกดัมเทท้ายนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดปิด เพื่อจะเอาของขึ้นลงได้นะครับ มีเหล็ก รางรถไฟ ทางด้านข้างทางขวาก็ จะมีซุ้มล้อ มีแบตเตอรี่สองก้อนนะครับ แล้วก็ระบบ ถังลมระบบเบรกน้ำมันเบรกอยู่ฝั่งทาง ด้านขวานะครับ ส่วนตัวหัวเก๋งที่ปรับปรุงมาใหม่ก็จะเป็น ช่องระบายลม เข้า กรองอากาศนะครับจะเป็นดีไซน์ใหม่ ของตัว Hino New เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในหัวเก๋งนะครับ ก็จะมาดูภายในหัวเก๋งกันนะครับ ตัวสองร้อยสิบเนี่ยก็เป็น New เอฟ ซี โฉมใหม่นะครับ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นลายใหม่เป็นคอนโซล ตัวคอนโซลนะครับภายในก็จะเป็นลาย two-tone สีน้ำตาลดำนะครับ ตัวที่มาใหม่ก็ ตรงด้านล่างประตูทางขึ้นของคนฝั่งคนขับก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับ ติดมาให้ติดตั้งมาเรียบร้อยด้วยนะครับ ตัว ประตู ด้านข้างก็ดีไซน์ใหม่ ที่เก็บ แก้วน้ำขวดน้ำได้นะครับวางแก้วน้ำได้ ตัวที่นั่งตัวนี้ก็จะเป็นปรับระดับอัตโนมัตินะครับ สามารถ ปรับระดับตามสรีระของผู้ขับขี่นะครับ คอนโซลหน้าก็จะเป็นดีไซน์โฉมใหม่ ลาย two-tone น้ำตาลดำนะครับ เป็นลาย Kevlar ช่องแอร์ก็เป็นตัวดีไซน์มาใหม่นะครับ ก็จะเป็นโฉมใหม่ พวงมาลัยก็จะมี ถุงลมนิรภัย นะครับทำงานควบคู่กับเข็มขัดนิรภัยนะครับ ตัวนี้ ก็จะติดตั้ง จี พี เอส มาให้จากโรงงานเลยนะครับ จะเป็นตัวของ Hino Connect นะครับ ตั้งมาให้เรียบร้อยด้วยครับ จะมีวิทยุ เครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ แอร์ ชาร์จไฟ ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ที่วางแก้วเป็นดีไซน์สปอร์ตนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ แล้วก็สิ่งที่ ปรับปรุงมาใหม่ ก็จะมี ไฟผ่าหมากนะครับ จากเดิมที่อยู่ที่ ตรง ตัว ที่ปัดน้ำฝนอยู่รวมกันนะครับ กับเบรกไอเสียก็จะอยู่ที่นี่ ทีนี้โฉมใหม่เนี่ยก็จะแยกออกมา มาอยู่ ด้านนอกนะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นรถดัม ก็จะมีสวิตช์ เกียร์ฝาก พี ที โอ นะครับ ตัวนี้ ภายในหัวเก๋งนี้ก็จะเป็น เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ มีที่ที่ปรับ ระดับของไฟส่องสว่างได้ห้าระดับนะครับ จะอยู่ด้านบนก็สามารถปรับได้ สูงต่ำ มีที่เก็บของซ้ายขวานะครับ ก็ไฟ เพดานนะครับ ตัวนี้ก็ปรับอัตโนมัติเปิดปิดฝั่ง ซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ ครับ ห้องโดยสารก็กว้างขวางนะครับ เป็นที่นั่งสองที่นั่งแล้วก็ มีที่นั่งเสริมตรงกลางนะครับหนึ่งที่นั่ง ตัวนี้ก็จะ มีเครื่องมือชุดเครื่องมือแถมมาให้แม่แรงนะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ ภายในรถ ตัวสองร้อยสิบก็จะพิเศษกว่าตัวทั่วๆไปก็คือ อ ที่นั่งฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็น ที่นั่งที่มีถุงลมปรับระดับได้นะครับ ก็ สะดวกสบายในการขับขี่สำหรับผู้ขับขี่ก็จะสามารถผ่อนคลายได้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมก็จะมาเจอกัน ใน รถ รุ่นใหม่ๆตัวถังแบบต่างๆนะครับที่เราจะพามา ให้ติดตามรับชมได้นะครับขอบคุณมากครับจากทีมงาน TruckExpert นะครับ